ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ <coughs> เจอผีคนใกล้ตัว
ใคร
คือครับ
คุณพ่อค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณพ่อเสียวันที่4นะคะแล้วแบบเป็นคนที่เอสนิทกับคุณพ่อมากใช่ไหมคะก็เลย ไปกระเซ้ารูปคุณพ่อเล่นบอกว่า
ตอนนั้นคุณพ่อเสียไปกี่วันแล้วคะ
4 วันวันที่ 4
อ๋อวันที่สี่
เอนี่จะมีพี่น้องแค่สองคนเท่านั้นเองคือโยกับเอ
คืนที่4 เอกับโย ค่ะแล้วคราวนั้นก็บอกไปดูรูปพ่อบอกว่าจะเล่นทั้งน้ำตาบอกว่าคิดถึงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้พ่อมาหามาคุยด้วยแบบเนี้ย
คนเดียวในห้อง
คดไม่ค่ะก็นอนกับโยตามปกติ
คุณพ่อเอตอนนั้นเป็นอะไรเสียนะคะ
เป็นโรคมะเร็งที่ตับ
อายุเท่าไหร่คะ
49พอดี
49ยังหนุ่มอยู่เลยนะพูดถึงนะ
ยังหล่ออยู่เลยค่ะที่เสียไป
เลย
หล่อ
แล้วไงคะ
แล้วเสร็จแล้วก็เลยเอารูปบานใหญ่ๆของพ่อมาตั้งที่หัวเตียงแล้วก็ก่อนนอนก็บอกว่า คืนนี้มาหาเอนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่คิดว่า
อ๋อเราพูดนี่เราคิดอะไรบ้างตอนพูด
คิดในใจหรือพูดออกมาเป็นเสียงนะฮะ
พูดออกมาเป็นเสียงเลย
แล้วโยนอนข้างๆ
โยเขา อะไรอะ
โยกลัวไหมโยน้อง
อะไรเงี้ย
โย
โยเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเอจะเป็นคนที่ว่าจะเชื่อเรื่องอย่างเงี้ยค่ะก็จะเลยบอกว่ามาหาเอหน่อยสิ
สาวด้วยนะกลัวไหม
เอคิดถึง
อยากคุยกับพ่อจังเลยเพราะว่าปกติพ่อชอบนอนห้องเอค่ะเตียงเอกับโยเนี่ยประมาณ5 ฟุตครึ่งมันก็ไม่ใหญ่มากใช่ไหมคะแล้ววันนั้นก็พอก่อนนอนก็บอกพ่อมาหานะอะไรอย่างเงี้ยก็หลับแล้วคราวนี้เหมือนความรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่นประมาณตี 1 แล้ว
ตีหนึ่งแล้ว
ได้ยินเสียงเลยค่ะเปิดประตูขึ้นมาตอนนั้นก็เหมือนกับว่าตื่นแล้วอะเห็นเดินขึ้นมาก็ลืมตามองเห็นคุณพ่อมายืนอยู่ข้างๆเลย
เห็นเป็นตัวคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อเลยแล้วใส่ชุดนอนที่คุณพ่อชอบอะแล้วชุดนอนชุดนั้นก็เอก็ใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแล้วเราไม่กลัวเหรอ
ก็คือว่าตอนนั้นเอลืมไปเลยว่าคุณพ่อเสีย
เอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงลูกบิดเนี่ยเราเริ่มมองตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ฮ่า ยังค่ะพ่อก็เปิดขึ้นมาก่อน พ่อก็เปิดขึ้น
ปิงปอง
อะไร
มาก่อน
ได้ยิน
ตลอด
นะ
เสียงคล้าย
ค่ะแคลกนึงก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนี้ก็ได้ยินเสียงปิดแล้วก็เดินมาก็นอนก็ลืมตามองอะไรเงี้ยก็เห็นเป็นพ่อพ่อบอกว่า
ยังไม่ได้
เห็นเป็นหน้าชัดเลย
ค่ะ
เอนอนมองลักษณะนี้
เป็นคุณพ่อ เอนอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อมาเรียกเอ เออะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เอก็ลืมตา
เลอ
พ่ออะไรอย่างเงี้ยพ่อบอกขอนอนด้วยคนดิเอก็บอกอ้าวเอาสิพอเท่านั้นแหละพอขยับตัวไปติดโยเลยอะค่ะติดโยมากเลยก็หลับตาเฮ้ย พ่อตายแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกแต่พ่อตายไปแล้วอะ แล้วคนที่นอนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนอนไหมเห็นพ่อนอนอยู่
นอนเนี่ยเป็นคนเบียดเออยู่เลยเหรอผ้าเตียงเนี่ยนวบลงไปเลยค่ะ
ฮะ
นวบไปแล้วผ้าห่มเนี่ย
เลอ
<laughs> ผ้าห่มนี่ก็บอกว่าเหมือนกับว่าถูกดึงไป
ถูกดึงไป
แล้วคราวนี้โยปกติโยเนี่ยถ้าเกิดเอสกิดหรือหยิกหรือแหย่อะไรเขานิดเดียวเนี่ยเขาจะต้องตื่น
ตอนที่คิดได้ว่าคุณพ่อเสียแล้ว
คือเหือแตกแล้วตอนนั้นอ่ะตื่นแล้วอ่ะมีความรู้สึกตื่นแล้วหยิกโยอ่ะแต่ไม่กล้าใช้เสียง
แล้วพอลุกขึ้นที่รู้สึกตื่นแล้วเนี่ยพ่อหายไปไหม
ไม่ค่ะ
ยังอยู่
เอไม่หันไม่ลืมตาไม่อะไรเลย
อ๋อไม่
อ๋อ
ไม่ลืมตาหลับตา
ลืมตาดู
ไม่เอามือ
ตลอดไม่เลยไม่
ค้ำ
กลัวแล้วตอนนี้เป็นอารมณ์กลัวแล้ว
เลย คือแบบอารมณ์กลัวแล้วห้องเย็นมากเลยนะคะแต่ว่าเหงื่อแตกหมดเลยอ่ะเสียใจเหมือนกันที่ว่าทำไมเราต้องกลัวพ่อเราแต่ว่าตอนนั้นแบบ มันยังเหมือนกับว่าอะไรที่มันกระทันหันนะขอเดี๋ยวนั้นมาเดี๋ยวนั้น
มันเตรียมใจไม่ทันใช่ไหม
ใช่แล้วแบบหยิกโยอ่ะแบบ
เตือนใจไม่ทัน
ก็เลยไม่ได้
หยิกอะไรแบบนี้โยเขานอนเฉยมากเลยอ่ะ
เออไงเออ
พ่อมาประมาณตีหนึ่งกว่าๆเพราะหลับนี่ดูนาฬิกาแล้วตีหนึ่งกว่าๆแล้วพอตีสี่เนี่ยเอจะตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อจะลุกไปโรงเรียนตีสี่นาฬิกาก็ปลุกก็ตกใจเหมือนกัน
เออ แล้วตอนนั้นเอทำอะไรนอนลงไป
นอ
ก็นอนอยู่ตลอด
ต่อ
นแต่เอไม่หลับค่ะพี่เอไม่หลับ
ไม่หัน
นอน
แล้ว
เลย
ตัวแข็งว่างั้น
นอนแบบตัวแข็งแล้วแบบพยายามจะกระเถิบตัวไปคือกระเถิบไม่ได้เหมือนกับว่ามีอะไรมันมากั้นอยู่อะเราขยับไม่ได้อะคือเบียดโยจนชิดเลยอะแล้ว
อืม
อืม
พอตีสี่เท่านั้นแหละมีความรู้สึกว่าเตียงมันยวบขึ้นนะคะ ยวบขึ้นแล้วพ่อลุกแต่เอก็ไม่ลืมตา
หลังจากนาฬิกาปลุกก็ป่ะฮะ
หลังจากนาฬิกาปลุกฟ้ารุ่งสางเนี่ยแล้วห้องเอก็จะแสงก็เริ่มเข้าแล้วอะแล้วคราวนี้คุณพ่อก็ยวบขึ้นไปแล้วมีความรู้สึกว่าคุณพ่อเดินออกนอกประตูขนลุกเลยแต่ว่า
อ๋อ
ไม่กล้ามองไงคะรอจนแบบไก่โห่แล้วค่ะไก่โห่แล้วก็ คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วลืมตาขึ้นมาเอนอนติดโยตรงนี้เลยเหลือที่ไว้ตรงนี้กว้างมากแล้วก็
อ่า
ผ้าห่มที่เอกับโยห่มอยู่เนี่ยผมเท่าตัวเข้าตัวอยู่ใช่ไหมคือห่มอยู่แต่ว่าอีกด้านหนึ่งผ้าห่มเนี่ยพับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แบบคนลุกแบบคนลุกขึ้น
เป็นรอย พับขึ้นคือคุณพ่อจะเป็นระเบียบไหมคะเวลาเขาพับเวลาลุกเขาจะไม่ถลกเขาจะพับขึ้นมาทับตัวเองอีกทีหนึ่งแล้วเตียงยับไปหมดเลยแล้วแบบ
ตลกป่ะ เลอ
ก็แบบโยตื่นตื่นโยก็ตื่นแบบว่า
คืนนั้นคุณเอก็ต้องรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกได้ไหมครับคุณเอครับเพราะตอนที่คนเป็นพ่อเป็นลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
จะจำกลิ่นพ่อได้
อ่า
จะจำไออุ่นจากพ่อ
ค่ะ นี่ไงคะ
อ่า
ได้ตอนนั้น
กำลังจะบอก
ได้รับตรงนี้ไหมฮะ
ได้รับตรงหมอนค่ะ
ว่า
เป็นสเปรย์น้ำมันใส่ผมคุณพ่อ
ได้กลิ่น
ค่ะ
ที่ไหน
ดมเลย
ที่หมอนเหรอ
ที่หมอนของเอ
หลังจากเช้าแล้ว
หลังจากเช้าแล้ว
ก็ไปดมที่หมอน
จับหมอนขึ้นมาดมอย่างเงี้ย
คือกลิ่นเลย
<laughs> ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปหาแม่เลย
อ๋อ
คุณพ่อใช้อะไรครับ
พ่อใช้ออดาสอ่ะเป็นครีมน้ำมันนะ
ออดา
ครีมน้ำมัน
นวดผมไว้เงี้ย
ใช่เพราะผู้ชายชอบใช้แบบนั้นเวลาหวีฮะที่บ้านเอไม่ใช้
อ๋อ
แต่อารมณ์อย่างนี้ก็มีแต่เป็นเพื่อนพาเจอแจ๊บเขาเจอแต่เจอเพื่อนเลยเจอแทน
อ่าฮะ
อืม